ครับ
ผมก็ไปยกมือไหว้ขอพร
อืม
ต่อหน้ารูปเลย
ครับ
ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งผมมีโอกาสได้ครอบครองเหรียญหลวงพ่อในกุฏเนี่ย
ครับ
ขอให้ผมได้ครอบครองเหรียญที่สวยที่สุดของหลวงพ่อในกุฏ
ครับ ครับ
แล้วคุณทำเชื่อไหมว่าผมก็มีโอกาสได้ไปเช่ารุ่นแรกก่อนแต่ยังไม่ได้สวยที่สุดนะได้เช่ามาแล้วแล้วก็เอามาห้อยเรารู้สึกเลยว่าชีวิตเราอะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือจริงๆมันแบบเปลี่ยนเลยตอนนั้นอะ
ครับ
เรากลับขึ้นไปทำงานเรารู้สึกว่าชีวิตเราเริ่มเปลี่ยนเริ่มเห็นอะไรดีๆ
ครับ
เราตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย คือบอกว่าผมอยู่ที่นู่นน่ะ ทำงานต่างประเทศเนี่ยเป้าหมายของคนที่นู่นเลยก็คือ
ครับ
อยากจะเป็นคนที่นู่นเขาเรียกว่าอยากถือไอ้กรีนการ์ดแหละ
อืม ครับครับ
ถือเป็นประชากรที่นู่นแหละเป้าหมายที่นู่น
ครับครับ อืม
แต่ผมไม่ได้คิด แต่ผมเลือกที่จะกลับมาอยู่ที่นี่
ครับ
เพื่อมา เล่นพระเครื่องแล้วก็เปิดร้านอาหารของผม